ไพ่มีอะไรที่อยากจะสื่อสารให้คุณรับรู้ในตอนนี้บ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะ กดติดตาม กดหัวใจ คอมเมนต์ กด Subscribe ไลค์ แชร์นะคะ กดของขวัญเป็นค่าครูให้ก๊อฟกันด้วยนะ มาดูซิว่าวันนี้ไพ่อยากบอกอะไร ตอนที่คุณมาเจอคลิปนี้มีอะไรสำคัญสำคัญเรื่องที่เป็นเรื่องสำคัญที่คุณจะต้องรู้ เรื่องสำคัญที่คุณจะต้องรู้ ว้าว ไพ่ The Star นะคะ เป็นพลังงานของความสุข ความหวัง ความสมหวังดังปรารถนา นะ เป็นหน้าไพ่ของการฮีลใจ การเยียวยาจิตใจ หรือสิ่งที่คุณกำลังคิด สิ่งที่คุณกำลังหวัง สิ่งที่คุณกำลังมีความต้องการ อยากจะได้สิ่งนั้นนะคะ คุณกำลังจะสมหวังนะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ช่วง ช่วงเนี้ย คุณจะดูดีมีเสน่ห์ มีออร่ามากๆเลยนะคะ อาจจะเป็นที่ถูกตาต้องใจทำอะไรก็ค่อนข้างมีความโดดเด่นเป็นพิเศษนะคะ ดวงคุณในช่วงนี้นะ ทำอะไรค่อนข้างที่จะอยู่ใน อ่า โอ้ ไพ่เดวิลนะ อยู่ในสายตานะคะ ของคนรอบข้าง มีเสน่ห์มากๆ ช่วงนี้คุณจะดูเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ มีเสน่ห์ต่อคนรอบข้าง มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะ แล้วก็เหมือนกับคุณจะมีแรงดึงดูดบางอย่างนะ ดวงชะตาของคุณอาจจะกำลังดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะ ดึงดูดความสุข ดึงดูดความฝัน ดึงดูดความหวังอะไรก็ตาม ไพ่เก้าเหรียญ ดึงดูดเงิน ดึงดูดทองเข้ามานะคะ คุณกำลังอยู่ในช่วงของการที่บางคนจะมีโชคมีลาภนะ นะคะ ไพ่เดวิลมากับเก้าเหรียญเนี่ย การเสี่ยงโชค หรือการได้เงินแบบลับๆ หรือการได้เงินมาแบบว่าด้วยความเสน่หาอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ช่วงนี้ใครที่คุณเป็นโสดนะ รู้สึกว่าคุณจะดึงดูดใครบางคนเข้ามาติดพันคุณ หรือใครที่คุณกำลังอยู่ในช่วงของการแบบพัฒนาตัวเอง การดูแลตัวเองนะ การฟื้นฟูตัวเองนะ ช่วงเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังมี มีความโดดเด่นน่ะ คุณกำลังจะดึงดูดคนเข้ามาในชีวิตคุณ แต่คนเหล่านั้นเข้ามาคือจะเข้ามาชอบ เข้ามารัก เข้ามาเสน่หา เข้ามาเปย์ เข้ามาดูแลคุณน่ะ เก้าเหรียญเนี่ย กับไพ่เดวิล ไพ่เดอะสตาร์เนี่ยนะคะ ไพ่สี่เหรียญนะ คุณอาจจะเจอใครบางคนเข้ามาทุ่มเทความรักให้กับคุณ ทุ่มเทความเสน่หาให้กับคุณ หรือทุ่มเทเงินทองให้กับคุณก็เป็นไปได้ มีโอกาสได้ทั้งในเรื่องของการเงินได้ทั้งในเรื่องของโชคลาภ แล้วก็ได้ทั้งในเรื่องของความรักความเสน่หานะคะ อาจจะเข้ามาในระยะเวลาที่ใกล้เคียงกัน อ่า ความรักเข้ามาแล้วนะคะ เสน่ห์ของคุณช่วงนี้นะบอกเลยว่า ดึงดูด ดึงดูดเพศตรงข้ามเข้ามามากๆนะคะ ดึงดูดให้คนเข้ามารักเข้ามาหลง ดึงดูดให้คนเข้ามาทุ่มเทเข้ามาเปย์เข้ามาดูแล คุณจะเจอสายเปย์ คุณจะเจอคนมีเงิน แล้วคนคนนี้เข้ามานะ คุณกับเขามีโอกาสที่จะพัฒนากันไปเป็นคนรัก ไปเป็นคู่รัก ไปเป็นแฟนกันด้วย นะคะ มีโอกาสที่คุณจะเจอคนรักสายเปย์นะ ในเร็วๆนี้นะ ไพ่หกเหรียญเห็นไหมคะ มีเกณฑ์ได้เงิน ได้เงินจากความสวยความหล่อความเสน่หาของคุณได้แหละ แล้วก็มีเกณฑ์ได้จากโชคลาภด้วย หรือ หรือได้จากลาภลอย ไม่จำเป็นต้องเป็นโชคลาภก็ได้นะ คำว่าลาภลอยหมายถึงว่าอยู่ดีๆมีคนเอามาให้ อยู่ดีๆได้เงินแบบไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัว นะคะ หรืออยู่ดีๆมีคนพึงพอใจคุณแล้วอยากจะเข้ามาส่งเสียเลี้ยงดูดูแลคุณก็เป็นไปได้ นะคะ คุณกำลังจะเจอใครบางคนที่เข้ามาเปย์คุณ เน้นในเรื่องของความรักความเสน่หาช่วงเนี้ย เสน่ห์คุณแรงเย้ายวนมากๆนะคะ คือพูดได้ง่ายเลยว่าคุณอยู่ตรงไหนก็ตามแต่ คุณจะมีความโดดเด่น จะเป็นจุดสนใจของคนทั่วไปของคนรอบข้าง นะคะ แล้วก็จะดึงดูดใครหลายๆคนเข้ามาในชีวิตคุณด้วย นะ หนึ่งในนั้นจะเป็นคนที่สามารถ อุ๊ย เข้ามาแล้ว เดี๋ยวขอปิดนิดนึงนะคะ เดี๋ยวโดนเซ็น ต้องเซ็นเซอร์ไปนิดนึงนะคะ เนี่ย ดวงคุณเกี่ยวกับเรื่องความรักโดดเด่นมากนะ เสน่ห์จะแบบร้อนแรงมากช่วงนี้ ถูกตาต้องใจ ดึงเงิน ดึงทอง ดึงคน ดึงคนรักเข้ามามากมาย แต่ก็ต้องระวังให้ดีนะคะ เพราะว่า Devil กับ Lover มันเป็นในเรื่องของรักทางเลือกได้ หรือในเรื่องของรักเชิงซ้อนได้ นะคะ คุณอาจจะมีคนเข้ามาพร้อมๆกันหลายคน อาจจะมีคนเข้ามาทีเดียวแบบ สองสาม คนมาจีบคุณมาติดพันคุณอะไรประมาณเนี้ย ก็ระวังสับรางให้ดีๆด้วยนะคะ อาจจะความสุขอาจจะกลายเป็นความทุกข์เกิดปัญหาได้ เดี๋ยวคุณจะได้รับการติดต่อสื่อสาร นะคะ ภายในระยะเวลาที่ไม่นานเกินรอแน่นอนเร็วๆนี้แหละ การติดต่อสื่อสารจากคนคนนี้ นะ อาจจะมีใครบางคนที่แอบสนใจคุณมานานแล้ว ชอบคุณมานานแล้ว มีความรู้สึกมี passion กับคุณมานานแล้ว แต่ยังไม่กล้ารุกคุณ ยังไม่กล้าจีบคุณ แต่เขากำลังจะเดินหน้าจีบคุณแล้วนะ แล้วความสัมพันธ์ขยับค่อนข้างเร็วด้วย ไพ่ Chariot คนคนนี้เป็นคนต่างชาติได้ เป็นคนทางไกลได้ เป็นคนอยู่ในเครื่องแบบได้ นะคะ หรือเป็นคนที่อยู่กับการเดินทางเกี่ยวข้องกับต่างประเทศได้เช่นกัน รวมไปถึงเป็นคนที่มีความแตกต่างกับคุณ อาจจะทำงาน เขาอาจจะทำงานในองค์กรภาครัฐ หรือองค์กรที่เกี่ยวกับต่างประเทศ หรือองค์กรที่เป็นการโดยสารการเดินรถการจะต้องเดินทางตลอดอะนะคะ ได้หมดเลย แอร์ สจ๊วต ข้าราชการทหารตำรวจ นะ หรือคนในเครื่องแบบ คำว่าคนในเครื่องแบบคือที่เขามีชุดยูนิฟอร์มอะนะคะ ภาครัฐ รัฐวิสาหกิจได้หมด ถ้าเอกชนก็จะเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ หรือเกี่ยวกับรถ เกี่ยวกับการโดยสารนะคะ เกี่ยวกับการเดินทาง ไม่ว่าจะทางบกทางเรือทางอากาศ ได้เช่นกัน บางคนอาจจะมีความแตกต่างกันด้วยเชื้อชาติศาสนาภาษาวัฒนธรรมคุณวุฒิวัยวุฒิ นะคะ ก็เป็นไปได้นะ อ่ะ The World นะคะ มีเกณฑ์สูงนะ หลายๆคนคุณจะได้แฟนเป็นคนต่างชาติ คนที่จะเข้ามา เป็นคนทางไกล บางคนคุณอาจจะได้เจอกับคนคนนี้เป็นรักออนไลน์ หรือเจอกันผ่านแอปพลิเคชันก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างประเทศได้หมดนะ แต่มันมีพลังงานต่างประเทศขึ้นมาด้วย หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ผ่านแอปพลิเคชันได้เนี่ย คนทางไกล คนคนนี้จะเป็นคนทางไกลจากคุณ ไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศต่างจังหวัดต่างอำเภอต่างภูมิภาคนะคะ คนที่คุณจะได้เขามาเปย์มาดูแลมาเป็นแฟนเนี่ยแหละค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่คุณกำลังรอความรักอยู่ช่วงนี้นะคะ ระวังเสน่ห์ของคุณนะ จะไปดึงดูดพลังงานคนที่แบบจะเข้ามาเป็นคู่ครองคนรักจะเข้ามาลุ่มหลงเสน่หาคลั่งไคล้คุณทุ่มเทเปย์ให้คุณอีกไม่ช้านะคะ อีกไม่นานเกินรอคุณจะได้ในสิ่งสิ่งนี้ แล้วก็เป็นคนที่มีเงินด้วย คือดวงคุณจริงๆมีเกณฑ์ได้ทั้งรักได้ทั้งเงินน่ะนะคะ เงินอาจจะมาพร้อมกับความรัก คนรักอาจจะเอาเงินเข้ามาเปย์คุณ ประมาณนี้นะ โชคดีมีความสุขค่ะ